ที่จังหวัดหนองบัวลำพูค่ะได้จัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาศูนย์ราชการจังหวัดหนองบัวลำพูเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ที่บริเวณศาลากลางจังหวัดหนองบัวลำพูนายสุรศักดิ์อักษรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูเป็นประธานพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาศูนย์ราชการจังหวัดหนองบัวลำพูเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองบัวลำพูศาลทหารตำรวจหัวหน้าส่วนราชการนายอำเภอองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองบัวลำพูจิตอาสาเก้าศูนย์สี่จังหวัดหนองบัวลำพูและจิตอาสาพระราชทานเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ
โดยศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดหนองบัวลำพูกำหนดจัดกิจกรรมดังกล่าวขึ้นเพื่อสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันล้นพ้นที่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงเป็นคู่พระบารมีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจด้วยพระราชหฤทัยมุ่งมั่นในการสืบสานรักษาและต่อยอดในโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในทุกพื้นที่ทั่วประเทศบ่ว่าสิเป็นด้านการเกษตรและการปรับปรุงสภาพแวดล้อมเพื่อฟื้นดินคืนป่าการพัฒนาอาชีพตามหลักเกษตรทฤษฎีพอเพียงและทฤษฎีใหม่โดยทรงพระกรุณาส่งเสริมศิลปาชีพอันเป็นการดำรงรักษาเอกลักษณ์ศิลปวัฒนธรรมของชาติไทยให้ทำรงอยู่อย่างยืนสืบไปค่ะ
ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมจิตอาสานะคะเป็นการพัฒนาศูนย์ราชการจังหวัดหนองบัวลำพูหนึ่งในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีค่ะ